สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวก็มีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปแบบนี้นะคะมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวนะคะใช้ริบบิ้นนะคะ เป็นริบบิ้นนะคะ เบอร์สองนะคะ จำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะที่ใช้อยู่นะคะ เส้นละสามสิบเซนติเมตรนะคะ จากปลายริบบิ้นนะคะ วัดมาถึงตรงรอยที่แม่เหมียวจะพับนะคะ สิบเซนติเมตรค่ะ วัดเสร็จแล้วพับลงไปเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เป็นฐานนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่สองเราเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่สามนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ แล้วเราก็คล้องเส้นที่สองลงไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เราจะสอดนะคะ เส้นที่สี่นะคะ สอดมาจากทางซ้ายนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางนะคะ ของเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วดึงนะคะ เส้นที่สี่นะคะ ให้กว้างๆนะคะ เพื่อทำการนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ดึงให้กระชับนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เหรียญนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากขวามือนะคะ เราพับไปที่ซ้ายมือ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราพับขึ้นไปด้านบน เส้นสั้นนะคะ จากซ้ายมือนะคะ เราจะสอดเข้ามานะคะ ตรงกลางของ เส้นที่หนึ่งนะคะ สอดเข้ามาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ พลิกกลับด้านมาแล้วนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากข้างบนนะคะ เราก็สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากขวามือนะคะ เราสอดไปที่ซ้ายมือนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ เราสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากซ้ายมือเราสอดไปที่ขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดกลับไปที่ซ้ายมือ แล้วนำปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นพับไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นบิดกลับมาที่ซ้ายมือ แล้วสอดลงไปนะคะ เอาปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงออกมานะคะ ให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดกลับมาที่ซ้ายมือ สอดลงไปนะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะออกมาตรงนี้นะคะ เราก็ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดกลับมาที่ซ้ายมือ แล้วนำปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดลงไปนะคะ ที่เส้นของฐานนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกด้านบนค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดเข้าไปด้านในนะคะ หนึ่งรอบ แล้วนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมาด้านล่างนะคะ กรวยด้านล่างนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นบิดเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ แล้วสอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เราดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นบิดเข้าไปด้านในนะคะ หนึ่งรอบ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมาอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดเข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบนะคะ แล้วนำปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมาอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ พอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ก็พลิกกลับด้านนะคะ เพื่อเป็นไปสอดเก็บตามลายเส้นนะคะ เส้นเส้นจากด้านบนนะคะ เราสอดลงมาด้านล่าง เส้นจากขวามือเราก็สอดไปที่ซ้ายมือ เส้นจากข้างล่างนะคะ เราสอดขึ้นไปด้านบน เส้นจากซ้ายนะคะ เราสอดมาที่ขวา ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ ก็ลองไปทำตามแม่เหมียวกันดูนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ ติชมเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ